ไทยเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงปี สองพันยี่สิบห้า คาดหนุนเศรษฐกิจไทย แปดจุดสี่ พันล้าน จากเมื่อวานนี้ฮะวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ทางครม.มีมติเห็นชอบแล้วฮะว่าให้ไทยเราฮะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงฮะหรือ Women World Championship สองพันยี่สิบห้า ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาฮะได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ฮะรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีฮะได้เปิดเผยว่า รัฐบาลฮะจะส่งเสริมการท่องเที่ยว และสานต่อความสำเร็จในการปรับโครงสร้าง การตรวจลงตาทั้งหมดของประเทศฮะเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ขอวีซ่า อย่างเช่นผู้เข้าร่วมงาน แสดงสินค้านานาชาติ และกลุ่มชาวต่างชาติที่ทำงานทางไกล ซึ่งคาดว่าจะสร้างรายได้การท่องเที่ยวราว หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ส่วนในปีหน้ารัฐบาลเองเนี่ยก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบรูปแบบใหม่ที่จะเน้นการท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างเช่นสวนน้ำสวนสนุกศูนย์การค้า Entertainment Complex จัดคอนเสิร์ตเทศกาลและนำการแข่งขันกีฬาระดับโลกมาจัดในประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและดึงเม็ดเงินเข้าในประเทศ ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอล Women World Championship สองพันยี่สิบห้า ก็จะจัดขึ้นณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนปีหน้าโดยสถานที่ที่จะจัดการแข่งขันนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ต นครราชสีมาและในกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ฮะด้านรองโฆษกเองก็คาดว่าจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจไทยที่ได้รับจากการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ทั้งสิ้นประมาณ แปดจุดสี่ พันล้านบาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าการจัดกีฬาในครั้งนี้ฮะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดี และถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆกับช่องของเรา กับ HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน